ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Soy เกม Roblox Bed War นั่นเองวู้ คลิปนี้นะครับคลิปนี้เราก็จะมาสร้างฟาร์มให้นกโดโด้นั่นเองฟาร์มแอปเบลนะก่อนอื่น set generator ก่อนเลย เรียบร้อย เร็วจัด ใช่เขาเพิ่งอัปเดตในโหมดสร้างห้องอะไรยังไงนะแล้วก็ฟาร์มได้ยาวๆเลย ก่อนอื่นนะครับผมว่ากรงโดโด้อะผมก่อนอื่นผมก็จะปูนี่ก่อน ขอขโมยบล็อกก่อนขโมยบล็อกโอเคแล้วก็ตรงนี้นะทุกคนก็คือเราจะต่อบล็อกแบบจากทางเนี้ยไปถึงตรงนู้นเลยตรงเนี้ยให้มันต่อแบบเนี่ยสุดขอบฐานตรงเนี้ยไปถึงตรงนู้นเลย นั่นแหละแล้วก็มันจะมีอีกโซนหนึ่งนะก็คือเราจะไปทำไกลๆก็คือเป็นโซนที่สูงๆให้น้องโดโด spawn เขาบอกกันว่าไอ้น้องโดโดมันจะ spawn ตรงแบบสูงๆเลยนั่นแหละประมาณนั่นแหละก็อื่นตีกรอบก่อน คนที่คิวอุดทางตรงนั้นด้วยไอ้ตรงรูโบโบตรงนั้นน่ะนั่นแหละอุดเลยอุดเลย
โอเค
ตอนนี้คือปูฐานยาวๆนะทุกคนก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ทำอะไรครับ ห้ามกรีดตะโกน
It's the dream.
เฮ้ยทุกคนผมเจอโดโด้แล้วทุกคน ขี่ขโมยขโมยขโมยเย้ได้โดโด้สักที <laughs> ได้โดโด้ได้โดโด้ ผมไปเดินหาตั้งนานไม่เจอเจอที่สุดท้ายก็เจอที่ฐาน งงดีจริงๆ ก็จริง ตอนนี้ผมมาช่วยคนที่คิวปูฐานดีกว่าเพราะมีโดโด้แล้ว นี่คนที่คิวผมว่านะหลังจากที่เราปูพื้นเสร็จแล้วเราควรจะปูกำแพงด้วยปะเพราะว่าไม่งั้นโดโด้มันก็ปีนออกได้กำแพงต้องแบบว่าสูง 3-4 ชั้นอะ
ใช่
ไม่งั้นโดโด้มันก็อาจจะล่วงตายได้ มันโดโด้จริงๆมันเดินเล่นเป็นด้วย
คุณลองกระโดดดิโดโด้มันกระโดดสูงมากเลย
ใช่เดี๋ยวผมรู้แล้วก็จริงใช่กระโดดสูงมากเดี๋ยวผมลองตกโลกดูแล้วก็กระโดด ขึ้นมาได้ กระโดด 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 <laughs> อย่างนี้นั่นแหละข้อดีของโดโด้ก็คืออย่างนี้นั่นแหละ ตอนนี้มันก็เป็นโรงเก็บแบบว่าโรงเก็บโดโด้แล้วส่วนตรงนั้นก็เป็นจุดให้โดโด้ spawn ก็อย่างสูงเลย เหตุผลที่เราไม่เอาไอ้พวกนั้นน่ะมาไว้ตรงนี้เพราะว่าไม่งั้นแสงมันก็นั่นแหละ ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือผมไม่อุดประตูนี้เพราะว่าอยากให้โดโด้มันเดินมาแล้วผมค่อยไปพวกอุดประตูแถวๆตรงนั้นแทน นั่นแหละให้มันเดินให้มันได้เดินออกมาข้างนอกบ้างอะไรประมาณนั้นน่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงที่โหดร้ายมากเพราะเตียงแตกเรียบร้อย <laughs> อย่างที่รู้ก็คือสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ผมจะอธิบายตรงที่ถ้าเตียงแตกแล้วเราจะไม่สามารถ spawn ได้ถ้าเราตาย ใช่ หรือว่าไม่ก็เราอาจจะไปขุดเตียงตรงอื่นก็ได้แต่ว่านี่เตียงแตกโดยอัตโนมัติเพราะมันเลยเวลามาแล้ว เป็นช่วงกำจัดคน ไม่ใช่สควิดเกมนะ <laughs> นี่เรียบร้อยข้างบนก็คือจะเป็นจุดเกิดให้สำหรับโดโด้นั่นแหละครับ คือแบบว่าโดโด้อ่ะก็ตามที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปก็คือ โดโด้มันมักจะเกิดจุดสูงๆเพราะฉะนั้นก็นี่ก็สูงมากอ้าวโดโด้เดินทะลุกำแพงได้เฉยเลยวะ <laughs> ไม่ใช่มันเกิดมาแล้วแต่มันก็เดินทะลุกำแพงก็อยากรู้ไหมครับว่าเวลาเราใช้โดโด้สองตัวมันจะเปลี่ยนอะไรขึ้นผมไม่บอกแน่ผมไม่งั้นผมอาจจะตายได้เพราะว่า ถ้าผมเอาไอ้ตัวนั้นออกมันก็ทำให้มันช้าใช่มันเปลืองโดโด้ นี่ข้างนอกก็ไม่มีอะไรมากหรอกเอาจริง ส่วนเวลาจะเข้านะก็คือให้เราขุดบล็อกตรงนี้ออก นั่นแหละแล้วก็พอเข้าไปเสร็จแล้วให้เราหันกลับมาหลังแล้วก็อุดตรงนี้ไปซะแล้วพอโดโดมันไปอย่างนี้ใช่มันจะไปไม่ได้ นั่นแหละถึงพอเวลาเราขี่โดโดใช่ไหมมันจะกระโดดสูงมาก แต่ทั้งที่มันไม่ได้โดนขี่มันก็สามารถไปออกไม่ได้แต่มันไม่กระโดดเอง <laughs> บันจี้จัมป์ <laughs> บันจี้จัมป์เหรอวะ บันจี้จัมป์คุณนิดากระโดดรอบหนึ่งผมกระโดดได้สองรอบ อะไรเนี่ยบันจี้จัมป์อะไรวะเนี่ย <laughs> ทำเพื่ออะไรเนี่ยคุณนิดา นี่ทุกคนผมมองว่าตอนนี้ผมก็จะอยากจะสร้างอย่างหนึ่งสไลเดอร์ ผมจะสร้างสไลเดอร์โอเคไหม ก่อนอื่นผมต้องเอาหินมาทำเป็นโครงก่อน แล้วก็ทำเอาบล็อกพวกนี้มันทำนั่นเป็นสไลเดอร์สำหรับเจ้า นั่นแหละ เจ้าโดโดก่อนอื่นผมต้องทำให้มันไกลๆจากกำแพงนิดนึง
โดโด้ถือค้อน ยังไม่ได้
มันคือสไลเดอร์สำหรับเฮ้ยมันเล่นสไลด์มันใช้งานสไลเดอร์ผมจริงว่ะอ้าวแล้วมันก็ล่วงไปไม่ใช้งานดีกว่าอ้าวมันฉลาดว่ะมันขึ้นกำแพง นี่พอผมใช้โดโดใช่ป่ะแล้วผมขึ้นมันเลยแล้วพอผมลงฟรีเด้ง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  คุณที่คิวลงไปคุณที่คิวลงไป อ้าวคุณที่คิวแตก